มีอะไรอยากถามคนข้างหลังคะ
วันนี้กินอะไรมาครับ
กินข้าวครับ แล้วคนข้างหลังนี่อาบน้ำมาไหมฮะ
อาบมาครับ แล้วคนข้างหลังนี้ใส่กางเกงในสีอะไรครับ
สีดำครับ แล้วคนข้างหลังนี่ ออกกำลังกายบ้างไหมครับ
เออ ออกบ้างครับ อยากถามคนข้างหลังใช้ ยาสีฟันอะไรครับ
เกลือครับ อยากถามว่าคนข้างหลังนี่ มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีครับ อยากถามคนข้างหลังว่า ถุงเท้าใช้กี่วันซักครับ
ก็ประมาณ1 อาทิตย์ครับ
1 อาทิตย์ครับ
แล้วคนข้างหลัง นอนบ้างไหมครับ
ก็นอนบ้างครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะครับ อยากถามคนข้างหลังว่าเต้นได้ไหมครับ ถ้าเต้นได้เต้นให้ดูหน่อยไหมครับ
เต้นได้ครับ แล้วอยากถามคนข้างหลังว่า twerk ได้ไหมครับ
twerk ได้ครับ อยากถามคนข้างหลังว่าลำมวยจีนเป็นไหมครับ
ก็พอตัวอยู่ครับ และอยากถามคนข้างหลังว่าร้องเพลงได้ไหมครับ
ไม่ขอตอบคนข้างหน้าได้ไหมครับ ร้องได้ครับ อยากถามคนข้างหลังว่า ถ้ามังกรไม่กินใหญ่ มังกรจะกินอะไรครับ
มังกรจะกินข้าวครับเพราะหิวข้าวมากตอนนี้ ขอไปกินข้าวกันนะครับ เอ้า
ไม่มีใครถามผมครับ
ขอกลับมาถามครับ ขอถามคนข้างหลังว่า วันนี้แปรงฟันไหมครับ ทำไมที่ทำ
แปรงครับ อยากถามข้างหลังว่าน้องหมาชื่ออะไรครับที่บ้าน
น้องหมาชื่อบานี่ครับ อยากถามคนข้างหลังว่า เต็ม10ให้ความแซ่บตัวเองเท่าไหร่ครับ
ให้10แล้วกันครับ อยากถามคนข้างหลังว่า คนข้างหน้าน่ารักไหมครับ
น่ารักครับแต่น้อยกว่าผม ขอถามข้างหลังว่าผมแซ่บมากไหมครับ
แซ่บสุดๆไปเลยครับ อยากถามคนข้างหลังว่าผมเท่ไหมครับ
ก็เกษียณแล้วอะครับ อยากถามคนข้างหลังว่า ผมเก่งไหมครับ
ก็ ถามอะไรนะ
เก่งไหม
เออ ก็เก่งมั้งครับ เก่ง งั้นขอสั่งให้คนข้างหลัง กระโดด3 ครั้ง
กระโดดครับ ก็ ขอสั่งคนข้างหลังว่า ให้ ทำหน้าตลกที่สุดครับ5 รอบ
โอ้โห5 รอบ
ห้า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  สอง
อยากถามอยากให้คนข้างหลัง ล่อนเอว ไปกับ ครั้งละ2รอบเป็น4รอบครับ
เอว นี่เหรอ
ลอดเอวลอดเอวอย่างเงี้ย
อยากให้คนข้างหลัง ทำหน้าตาน่ารักน่ารักครับ
เหมือนเกรงใจอ่ะ
น่ารักหรือยังครับ งั้นอยากให้คนข้างหลัง บอกอะไรก็ได้ที่เขาอยากบอก
รักนะครับ
เฮ้ย
งั้นขอสั่งให้คนข้างหลัง พูดว่ารักนะแล้วก็โดดเด้าครับ
รักนะครับ รักนะครับ อยากให้คนข้างหลังนะครับ โชว์ความแข็งแรง วิดพื้นสัก5 ทีแล้วกันครับ
อยู่ตรงนั้นเลยวิดพื้น
ได้ไหม
จะวิทย์ยังไงให้เขาเห็นว่าล่ะ
ได้
ท้ายนะครับก็ขอฝากซีรีส์มังกรกินใหญ่ Big Dragon The Series นะครับก็จะได้รับชมทุกวันเสาร์นะครับเวลา 5 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31 นะครับแล้วก็มีเวอร์ชัน uncut นะครับทาง iQIYI แล้วก็สามารถรับชมได้ทาง YouTube Star Hunter Entertainment ด้วยครับก็ฝากพวกเรามังกรกินใหญ่ด้วยนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ